อันหลิงเกอตอนที่290เลือดไหล มือของอันหลิงเกอที่กำลังจักหยิบผ้าปักลายก็ชะงักไปทันทีชางเยว่เห็นดังนั้นจึงรีบคุกเข่าลงคุณหนูเจ้าค่ะเรื่องนี้ให้บ่าวจัดการเองดีกว่าเจ้าค่ะ ชางเยว่รีบร้อนช่วยเก็บผ้าผืนนั้นขึ้นมาจนทำให้ชนเข้ากับอันหลิงอีที่อยู่ด้านข้าง ไว้อัญญประกาศคู่ทำให้อันหลิงอีร้องเสียงหลงขึ้นมาและร่างของนางก็โอนเอ็นจนล้มลงกับพื้น ซึ่งตรงที่นางล้มลงไปนั้นเป็นตำแหน่งเดียวกับที่ผ้าปักลายตกอยู่พอดี พลันทำให้สีหน้าของอันหลิงอีซีดเผือดแววตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวมือทั้งสองข้างปัดป่ายไปมาในอากาศเหมือนต้องการไขว่คว้าอันใดบางอย่างไว้เพื่อมิให้ตนล้มลงไป และตอนนี้ใบหน้าของหลี่ซื่อก็เปลี่ยนไปเช่นเดียวกันผ้าปักลายผืนนั้นพวกนางได้ทำบางอย่างกับมันเอาไว้หากอีเอ๋อล้มไปทับ ทว่านางมิมีเวลามาคิดให้มากความจึงรีบยื่นมือไปคว้าอันหลิงอีไว้ ทางด้านอันหลิงอีที่ตื่นตกใจเกินไปจึงปัดมือของหลี่ซื่อออกโดยมิได้ตั้งใจแล้วไปคว้าเอาชายกระโปรงของหลี่ซื่อแทน นางทำราวกับคว้าฟางเส้นสุดท้ายที่สามารถช่วยชีวิตตนไว้ได้จึงใช้แรงทั้งหมดดึงชายกระโปรงเพื่อพยุงตนขึ้นมาแต่การที่นางใช้แรงมากเกินไปทำให้หลี่ซื่อที่กำลังโน้มตัวไปประคองเมื่อถูกดึงอย่างแรงก็ล้มไปด้วยอีกคน หลี่ซื่อมีเพียงมิสามารถดึงบุตรสาวให้ลุกขึ้นมาได้แต่ตนเองก็ถูกดึงจนล้มไปกองที่พื้นด้วยทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วจนทุกคนในที่นั้นทำได้เพียงมองสองแม่ลูกล้มลงกับพื้น รีบประคองพวกนางขึ้นมาเร็วอัญญประกาศคู่ฮูหยินผู้เฒ่าได้สติก็รีบสั่งสาวใช้ที่อยู่ด้านข้างทันที สาวใช้ที่กำลังตกตะลึงเมื่อได้ยินคำสั่งจากฮูหยินผู้เฒ่าจึงลนลานเข้าไปประคองสองแม่ลูกให้ลุกขึ้น ตอนนี้มิมีผู้ใดสนใจผ้าปักลายที่ตกอยู่บนพื้นอีกแล้วเพียงแค่ผ้าปักลายผืนเดียวจักสำคัญเท่าเจ้านายถึงสองคนได้เยี่ยงไร ชางเยว่อาศัยช่วงที่ทุกคนกำลังชุลมุนลากเท้าขยับมาทางอันหลิงเกออันหลิงเกอเห็นท่าทางของอีกฝ่ายแปลกไปจึงมองตามสายตาของนาง เห็นเพียงผ้าปักลายที่ตกอยู่บนพื้นและบัดนี้ถูกเหล่าสาวใช้เหยียบย่ำจนเต็มไปด้วยรอยเท้าปลาหลีฮื้อที่มีชีวิตชีวาตัวนั้นโดยรอยเท้ามากมายกดทับจนเลอะไปหมดมีเพียงน้ำตกที่สะท้อนกับแสงตะวันยังคงมีประกายให้เห็นอยู่บ้างในตอนนี้ พอนึกถึงตรงนี้แววตาของอันหลิงเกอก็กระตุกขึ้นมาทันทีจากนั้นก็เห็นชางเยว่ย่อตัวลงใช้ปลายเท้าเตะผ้าปักไปข้างกายของอันหลิงอีอย่างฉับไว การเคลื่อนไหวของนางทั้งแผ่วเบาและรวดเร็วภายในห้องที่วุ่นวายจึงมิมีผู้ใดทันสังเกตเห็นการกระทำนางแม้แต่คนเดียว อันหลิงอีที่ถูกเหล่าสาวใช้ประคองและกำลังลุกขึ้นยืนกลับรู้สึกเจ็บขึ้นมาที่ฝ่ามือเมื่อหงายมือขึ้นจึงพบว่าบนฝ่ามือของนางมีรอยแดงขนาดเล็กเท่าเข็มตำปรากฏตั้งแต่เมื่อใดมิทราบ เลือดเลือดไหลอัญญประกาศคู่ดวงตาของนางเบิกกว้างริมฝีปากสั่นเทาคล้ายหวาดกลัวอย่างที่สุดและรู้สึกคล้ายจักหมดสติ สีหน้าของหลี่ซื่อก็มิสู้ดีและรีบเดินเข้าไปหาอันหลิงอีทันที นางพลิกมือของอันหลิงอีรอยเข็มนั้นทำให้ดวงตาของนางเบิกโพลงใบหน้าขาวซีดยิ่งกว่าอันหลิงอีหลายเท่า นี่มันเกิดอันใดขึ้นเมื่อครู่อีเอ๋อหลบผ้าปักลายพ้นแล้วเหตุใดจึงโดนเข็มทิ่มได้อีก การที่โดนเข็มทิ่มยังมีเท่าไรแต่สิ่งที่น่ากลัวคือบนเข็มมีบางสิ่งป้ายเอาไว้บางสิ่งที่ว่าก็คือเลือดที่สามารถทำให้ติดกามโรคได้ นี่เป็นวิธีที่นางไปขอความรู้มาจากชาวบ้านผู้รอบรู้คนหนึ่งมาอีกฝ่ายได้บอกว่าขอเพียงหาคนที่เป็นกามโรคให้เจอจากนั้นนำโลหิตของคนผู้นั้นเข้าสู่ร่างกายของอีกคนได้เพียงเท่านี้ก็สามารถแพร่เชื้อได้แล้ว นางวางแผนเอาไว้อย่างดีว่าจะอาศัยข้ออ้างนำผ้าปักลายไปให้ฮูหยินผู้เฒ่าดูจากนั้นก็นำเข็มขนาดเล็กซ่อนไว้ในผ้าอย่างไรเสียผ้าปักลายก็มีการใช้เข็มขนาดเล็กจำนวนมากอยู่แล้วหากซ่อนเอาไว้ตรงน้ำตกที่มีแสงตะวันตกกระทบอยู่อันหลิงเกอต้องมิมีทางสังเกตเห็นอย่างแน่นอน จากนั้นก็วางแผนให้อันหลิงเกอสัมผัสผ้าปักลายขอเพียงนางโดนเข็มเล่มนั้นทิ่มจนเป็นแผลอันหลิงเกอก็จะติดกามโรคโดยมิรู้ตัว ต่อให้ฮูหยินผู้เฒ่าอยากสืบหาความจริงก็มิเจอหลักฐานอันใดทั้งสิ้น ต่อให้รู้ว่าผ้าปักลายมีเข็มฝังอยู่ก็แค่บอกว่าอีเอ๋อมิทันระวังจึงลืมไว้บนผ้าเท่านี้ก็มิใช่เรื่องใหญ่อันใดแล้ว ทว่าตอนนี้เข็มกลับทิ่มเข้าที่มือของอีเอ๋อ หลี่ซื่อจึงรู้สึกคล้ายเกิดแผ่นดินไหวภาพตรงหน้าพร่ามัวหูทั้งสองข้างอื้ออึงไปหมดคล้ายสูญเสียประสาทสัมผัสทั้งห้าไปในชั่วพริบตา เสียงดังโวยวายไร้มารยาทอัญญประกาศคู่ฮูหยินผู้เฒ่าเห็นอันหลิงอีแค่มีเลือดออกที่ฝ่ามือเล็กน้อยก็ถึงขั้นร้องเสียงดังออกมาทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่จนนางงอดขมวดคิ้วมิได้แววตาที่มองไปยังอันหลิงอีเต็มไปด้วยความเย็นชา ท่านย่ามือของหลานอันหลิงอียื่นมือออกมาอยากให้ฮูหยินผู้เฒ่าเห็นฝ่ามือของตนที่มีรอยเข็มเล็กเข็มเล็กคำพูดติดอยู่ในลำคออย่างไรก็พูดมิออก นางจักบอกฮูหยินผู้เฒ่าได้เยี่ยงไรว่าตนและหลี่ซื่อวางแผนเอาไว้จงใจทำให้อันหลิงเกอติดกามโรคแต่สุดท้ายตนกลับถูกเข็มตำเสียเอง หากนางกล่าวเช่นนี้ออกไปก็มีต้องรออันอิงเฉิงกลับมาหรอกฮูหยินผู้เฒ่าต้องส่งนางไปยังโถงบรรพบุรุษหรือขับไล่นางออกจากจวนแล้วส่งไปอยู่ที่วัดอันแสนโดดเดี่ยวชั่วชีวิต นางมิมีทางยอมใช้ชีวิตเยี่ยงนั้นอีกอย่างชีวิตเยี่ยงนั้นนางคงต้องตายอย่างแน่นอนในเวลานี้แววตาของอันหลิงอีเต็มไปด้วยความสับสนนางจึงหันไปมองหลี่ซื่อที่อยู่ด้านข้างอย่างหมดหนทางท่านแม่ท่านแม่ช่วยลูกด้วย อัญญประกาศคู่อาการตื่นตระหนกเกินเหตุของนางทำให้ผู้อื่นมองแล้วรู้สึกประหลาดใจยิ่งนัก ก็เห็นกันอยู่ว่าเป็นเพียงแผลจากการโดนเข็มทิ่มมีรอยเลือดซึมเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเหตุใดจึงทำราวกับป่วยหนักจนเกินเยียวยา ส่วนหลี่ซื่อใกล้เป็นหมดสติเต็มทีแต่เมื่อได้ยินเสียงร้องเรียกให้ช่วยจากอันหลิงอีนางจึงได้สติขึ้นมาอีกครั้ง บุตรสาวของนางนางมีบุตรสาวคนนี้เพียงคนเดียวตั้งแต่เล็กก็เลี้ยงดูประคบประหงมเป็นอย่างดีต่อให้ดื้อรั้นและเอาแต่ใจไปบ้างสำหรับนางแล้วบุตรีคนนี้ก็เป็นสิ่งดีที่สุด เมื่อเป็นเช่นนี้หลี่ซื่อจึงบังคับตนให้สงบใจเอาไว้สายตามองไปยังรอยเข็มขนาดเล็กนั้น อีเอ๋อมิต้องกลัวหลี่ซื่อสูดลมหายใจเข้าลึกและสีหน้าก็ค่อยๆกลับมาเป็นปกติเพียงแต่ในตายังแฝงเอาไว้ด้วยความตระหนก นางบีบมือแล้วปล่อยอยู่หลายครั้งแสดงให้เห็นว่าภายในใจมิสงบนักแค่โดนเข็มทิ่มเท่านั้นมิเป็นอันใดมากหรอก ใช่อีเอ๋อของนางแค่มิระวังจนโดนเข็มทิ่มเท่านั้นมิมีทางติดกามโรคได้โดยง่าย หลี่ซื่อคิดอย่างสับสนมิรู้ว่ากำลังปลอบใจตนเองหรือควรทำอันใดต่อกันแน่ นางรีบเดินเข้าไปใกล้อันหลิงอีพร้อมปรับสีหน้าให้เป็นปกติแล้วหันไปกล่าวลาหูหยินผู้เฒ่า ท่านแม่อีเอ๋อแค่ตกใจเท่านั้นข้าขอพานางกลับเรือนก่อนเจ้าค่ะ เรื่องที่พวกนางป้ายเลือดไว้บนเข็มห้ามให้หูหยินผู้เฒ่ารู้โดยเด็ดขาดแต่อีเอ๋อถูกเข็มทิ่มที่มือมิแน่อาจติดโรคเข้าก็ได้เรื่องนี้จักชักช้ามิได้เพราะต้องรีบพาอีเอ๋อกลับเรือนเพื่อเชิญหมอมาดูอาการอย่างเร่งด่วน หูหยินผู้เฒ่าที่อารมณ์ดีอยู่ก่อนหน้านี้กลับโดนสองแม่ลูกทำลายจนสิ้นเมื่อเห็นท่าทางโวยวายใหญ่โตของอันหลิงอีก็ยิ่งมิพอใจ พอได้ยินหลี่ซื่อบอกว่าจักพาอันหลิงอีกลับเรือนนางจึงตอบรับด้วยท่าทีเย็นชารีบพานางกลับไป เห็นคนบอบบางมาก็มากทว่ามิเคยเห็นผู้ใดมารยาเท่านี้มาก่อน ตอนที่291กลับมาอีกครั้งฮูหยินผู้เฒ่าตอนที่เห็นผ้าปักลายผืนนั้นก็รู้สึกดีใจมากคิดว่าอันหลิงอีตั้งใจเย็บปักถักร้อยเพื่อเอาใจนางคิดว่าหลังจากได้รับการอบรมสั่งสอนไปก็คงรู้จักสงบเสงี่ยมเจียมตัวและแก้ไขข้อผิดพลาดของตนในอดีตได้ แต่คาดมิถึงว่าเพียงครู่เดียวเท่านั้นอันหลิงอีก็เผยโฉมหน้าแท้จริงออกมาแล้วร้องตะโกนเอะอะโวยวายเสียงดังไร้มารยาทของลูกผู้ดีมีสกุล แววตาที่มองอันหลิงอีในทางที่ดีเมื่อครู่หายไปชั่วพริบตาจากนั้นจึงโบกมือให้สาวใช้ส่งพวกนางกลับเรือน น่าเสียดายผ้าปักลายที่งดงามของน้องหญิงสามเจ้าค่ะ อันหลิงเกอเก็บผ้าปักลายที่โดยเหยียบย่ำจนสกปรกขึ้นมามีท่าทีเสียดายอยู่มิน้อย ฮูหยินผู้เฒ่าไม่แม้แต่ชายตามองใบหน้าเต็มไปด้วยริ้วรอยแห่งความโกรธปักได้ดีแล้วจักมีประโยชน์อันใดเอาเวลาไปปรับปรุงนิสัยยังดีเสียกว่า นางมีชอบท่าทางเสแสร้งของอันหลิงอีเอาเสียเลยแต่หารู้ไม่ว่าเหตุผลแท้จริงที่อันหลิงอีกลัวจนลนลานถึงเพียงนั้นเพราะเหตุใด แม้แต่อันหลิงเกอก็ยังไม่รู้ว่าความจริงคืออะไรกันแน่แต่จากที่รู้จักสองแม่ลูกนั้นเข็มที่ซ่อนอยู่ในผ้าปักลายต้องมิใช่เข็มธรรมดาอย่างแน่นอน มิเช่นนั้นอันหลิงอีต่อให้อ่อนแอเพียงใดก็มิมีท่าทางตกใจราวกับโลกจักถล่มเช่นนี้หรอก อีกทั้งเมื่อครู่สีหน้าของหลี่ซื่อก็ดูหวาดกลัวมาก หากแค่โดนเข็มทิ่มการที่อันหลิงอีร้องออกมาก็มิใช่เรื่องแปลกมากนักทว่าเหตุใดสีหน้าของหลี่ซื่อจึงเปลี่ยนไปถึงเพียงนั้น เรื่องนี้ต้องมีบางอย่างแอบแฝงอยู่เป็นแน่แม้อันหลิงเกอคิดเช่นนั้นแต่สีหน้ามิได้แสดงอารมณ์อันใดออกมาคิดแค่ว่ากลับเรือนไปคงต้องให้คนไปตรวจสอบความเคลื่อนไหวในช่วงที่ผ่านมาของหลี่ซื่อและอันหลิงอีเสียหน่อย เมื่อเห็นท่าทางของฮูหยินผู้เฒ่าอันหลิงเกอจึงส่งยิ้มไปให้รอยยิ้มนั้นแฝงไว้ด้วยความอ่อนโยนและความสุภาพท่านย่าอย่าโมโหไปเลยเจ้าค่ะถึงอย่างไรน้องหญิงสามก็ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนมิใช่หรือเจ้าคะ อัญญประกาศคู่เดิมทีอันหลิงอีมีนิสัยบุ่มบ่ามอเอาแต่ใจตอนนี้กลับรู้จักอดทนมากขึ้นเพียงเท่านี้ก็ถือว่ามีการพัฒนามิน้อยแล้ว แต่การที่ฮูหยินผู้เฒ่ามิอยากพูดถึงอันหลิงอีอีกก็แสดงให้เห็นว่านางรู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมาก อันหลิงเกอจึงตามใจฮูหยินผู้เฒ่าและเปลี่ยนมาเล่าเรื่องราวสนุกที่เกิดขึ้นในวังให้ท่านย่าฟังแทนแต่มิได้เอ่ยถึงอันผิงกับฉางอันกงจู่ทั้งสองส่วนฮูหยินผู้เฒ่าก็ฟังอย่างตั้งใจเช่นกัน จนถึงเวลาตะวันใกล้ลาลับขอบฟ้าอันหลิงเกอจึงขอตัวและพาชางเยว่ออกจากเรือนฮูหยินผู้เฒ่า คุณหนูเข็มเล่มเมื่อครู่มีเลือดติดอยู่เจ้าค่ะเพิ่งก้าวเท้าออกจากเรือนของฮูหยินผู้เฒ่าชางเยว่ที่กวาดตามองโดยรอบเมื่อมีเห็นผู้ใดอยู่ตรงนั้นแล้วนางจึงกระซิบข้างหูอันหลิงเกอ นางเป็นองครักษ์จึงมิได้มีความเชี่ยวชาญหรือรู้เรื่องการเย็บปักถักร้อยพวกนั้นแต่ตอนที่เห็นผ้าปักลายนางก็ได้กลิ่นโลหิตจางๆลอยมาด้วย หากเป็นคนทั่วไปกลิ่นคาวเลือดนี้ถือว่าจางมากแทบมิมีผู้ใดได้กลิ่นหรือสังเกตเห็น แต่สำหรับองครักษ์เงาที่ผ่านการฝึกมาอย่างนางกลิ่นคาวเลือดพวกนั้นมิมีทางรอดพ้นจากประสาทสัมผัสของนางไปได้ และจากกลิ่นคาวเลือดนั้นก็ทำให้ชางเยโว่พบว่าบนผ้าปักลายมีเข็มขนาดเล็กซ่อนเอาไว้ นางกลัวว่าอันหลิงเกอจักถูกอันหลิงอีทำร้ายจึงตั้งใจชนเข้ากับอันหลิงเกอจนผ้าผืนนั้นร่วงลงพื้นและอาศัยช่วงชุลมุนเตะผ้าปักลายไปข้างกายของอันหลิงอีทำให้มือข้างหนึ่งของอันหลิงอีกดลงไปตรงเข็มพอดี เมื่อครู่อันหลิงเกอเห็นการกระทำทั้งหมดของนางแต่มิได้ห้ามปรามหรือขัดขวางแสดงว่าอันหลิงเกอก็ยอมรับว่าสิ่งที่นางทำนั้นถูกต้องแล้ว ในเวลานี้คิ้วโค้งได้รูปของอันหลิงเกอเลิกขึ้นดวงตาสีดำทอประกายบางอย่างออกมาซึ่งชางเยโว่ก็มิเข้าใจความหมายแต่มองแล้วช่างลึกลับรู้สึกราวกับดวงตาของอีกฝ่ายมีดวงดารามากมายอยู่ภายในและอยากเข้าไปค้นหาเหลือเกิน หลี่ซื่อกับอันหลิงอีมิใช่คนที่ทำตามกฎมากนัก อันหลิงเกอเดินไปพลางกระซิบให้ชางเยโว่ฟังจนถึงเรือนฉีอู เมื่อนึกย้อนถึงชาติที่แล้วหลี่ซื่อลอบสังหารท่านแม่และยุยงให้อันหลิงอีมาสังหารนางในวันแต่งงานเห็นได้ชัดว่าสตรีผู้นี้มีจิตใจอำมหิตและเก่งในเรื่องวางแผนเพียงใด หากนางประมาทก็อาจติดกับดักที่หลี่ซื่อวางไว้เมื่อใดก็ได้ การที่คุณหนูระวังตัวเอาไว้ก็ทำถูกแล้วเจ้าค่ะชางเยโว่กล่าวขึ้นมาหลังจากที่พวกนางมาถึงเรือน เหตุการณ์เมื่อครู่ชางเยโว่แค่เพียงต้องการระวังเอาไว้ก่อนเท่านั้นทว่าเข็มเล่มนั้นก็มีบางสิ่งแอบแฝงอยู่จริง แอบแฝงที่ตรงไหนชางเยโว่ก็มิรู้เช่นกัน เมื่อได้ยินเช่นนั้นอันหลิงเกอก็ยกมุมปากขึ้นดวงตาส่องประกายความมั่นใจออกมา ชางเยโว่เจ้าช่วยไปสืบความเคลื่อนไหวตลอดหลายวันมานี้ของหลี่ซื่อกับอันหลิงอีให้ข้าทีโดยเฉพาะคนแปลกหน้าที่พวกนางไปพบจงสืบมาให้ละเอียด ช่วงที่ตนเข้าวังหลายวันมานี้หลี่ซื่อและอันหลิงอีมีท่าทีสงบเสงี่ยมเจียมตัวทว่าสันดานคนเราแก้ยากหากบอกว่าอยู่ๆพวกนั้นเลิกทำชั่วแล้วหันมาทำแต่ความดีอันหลิงเกอมิมีทางเชื่อเด็ดขาด ในขณะที่ชางเยโว่รับคำและกำลังไปสืบเรื่องนี้ตามคำสั่งทันใดนั้นอันหลิงเกอก็เปลี่ยนใจขึ้นมา เจ้ามิต้องไปสืบว่าพวกนางไปพบใครบ้างแต่ให้ไปที่เรือนหมอของจวนเสียก่อนมิแน่อาจได้รู้อันใดบางอย่างก็ได้ ท่าทางเมื่อครู่ของหลี่ซื่อและอันหลิงอีแสดงชัดว่าตกตะลึงอย่างมากอันหลิงอียังบอกให้หลี่ซื่อช่วยนางอีกด้วยจากนั้นก็รีบร้อนกลับเรือนไปเชื่อได้ว่าต้องรีบไปตามหมอมาดูอาการของอันหลิงอีอย่างแน่นอน มิแน่อาจได้ข้อมูลที่มีประโยชน์จากท่านหมอก็ได้ ทันทีที่ได้ฟังคำสั่งของอันหลิงเกอคิ้วที่ดกดำของชางเยโว่ก็เลิกขึ้นใบหน้าเรียบนิ่งตะลึงขึ้นมา เหตุใดนางคิดมีถึงจุดนี้คุณหนูโปรดวางใจบ่าวจากไปจัดการเดี๋ยวนี้เจ้าค่ะหลังได้รับคำสั่งจากอันหลิงเกอแล้วนางก็ถอยออกไปแล้วสอดสายตามองโดยรอบเมื่อมั่นใจว่ามิมีผู้ใดอยู่บริเวณนี้จึงได้ทะยานขึ้นไปบนหลังคา ท่วงท่าของนางพลิ้วไหวราวกับนกนางแอ่นเงียบกริบจนมิมีผู้ใดทันรู้ตัว อันหลิงเกอมองตามทางที่ชางเยโว่บินขึ้นไปจากนั้นก็หันกลับมา นางมิได้กังวลเรื่องนี้อีกและให้หมิงซินไปสืบข่าวทางจวนอ๋องมู่แทนนางอยากรู้ว่าเหตุใดมู่จอวินฮานจึงรีบร้อนออกจากเมืองหลวงถึงเพียงนั้น ปี้จูเห็นอันหลิงเกอกำลังขีดเขียนบางอย่างบนแผนที่ขนาดเท่าโต๊ะนางลากเส้นโค้งไปโค้งมามากมายจึงงอดเอ่ยถามออกมามิได้ คุณหนูท่านกำลังทำสิ่งใดอยู่เจ้าคะอัญญประกาศคู่นางเอียงคอมองแต่ก็ดูมิออกกว่าสิ่งที่อันหลิงเกอกำลังวาดอยู่คือสิ่งใดกันแน่มีเหมือนคนมีเหมือนปลาต้นไม้ใบหญ้าก็มิใช่ พู่กันในมือของอันหลิงเกอแต้มไปมาบนกระดาษทำให้หมึกสีดำเข้มปรากฏขึ้นมาข้ากำลังคิดว่าเขาคงไปถึงที่นี่แล้วกระมัง ที่ตรงนั้นห่างจากเมืองหลวง20 ลี้มู่จอวินฮานามีท่าทีรีบร้อนทั้งยังมุ่งหน้าไปทางม่อเปยอเขาต้องเลือกเส้นทางใกล้ที่สุดอย่างแน่นอน เมื่อได้ฟังปี้จูก็ร้องอ๋อขึ้นมาแล้วทำสีหน้าล้อเลียนใส่อันหลิงเกอที่แท้คุณหนูก็กำลังคิดถึงท่านมู่ซื่อจื่อนี่เอง เมื่อปี้จูกล่าวจบอันหลิงเกอก็เคาะที่ศีรษะของนางเบาๆเจ้านี่นะกล้ามาพูดล้อเล่นกับคุณหนูเยี่ยงข้าตั้งแต่เมื่อไร อัญญประกาศคู่อันหลิงเกอแสดงท่าทีโมโหออกมาทว่าแท้จริงภายในใจกำลังรู้สึกเขินอายมิน้อย เมื่อลองนึกให้ดีแล้วนางกับมู่จอวินฮานต่างมิได้พบหน้าและสนทนากันมาพักใหญ่แล้ว ดูเหมือนทั้งต้าโจวคงมีเพียงคู่ของนางที่ความสัมพันธ์ลึกลับซับซ้อนเยี่ยงนี้ อันหลิงเกอกำลังครุ่นคิดกับตนเองอยู่ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงกลไกในเรือนดังขึ้นจากนั้นก็มีเงาของคนผู้หนึ่งที่แสนคุ้นเคยพุ่งเข้ามาด้านใน